Mumgame-shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-shop
ฮัลโหลวัยรุ่น สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Stop Channel นั่นเองนะครับผม ในเกม Garena Free Fire เหมือนเคยเลย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันไหมครับ ดูลุคใหม่ของ Stop สิครับผม นี่ไงหันซ้าย หันขวา โอ้โหเท่ป่ะทุกคนเท่ไหมเท่ป่ะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆต้องอึ้งแน่ๆนะครับ ผมจะทำการหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาให้เพื่อนๆชมนะครับ ดูให้ดีๆนะเพื่อนๆ มันเป็นวิชาลับนะครับผม ชวบชวบเป็นไงอ่ะ เอ้ย เร็วดิ เอ้ย <laughs> ทำอะไรของผมวะเนี่ย โอ้โห ปัญญาอ่อนจริงๆ โอเคครับเพื่อนๆ ชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับ ที่พี่เนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อมานะครับ เอาเอาสั้นๆนะ
Okay.
เพิ่งจะมีปัญญาซื้อแหละน้องๆ <laughs> ตรงสเปคพี่เลยนะครับผม ตามคอนเซปต์เป๊ะ หล่อเท่ไม่มีจะแดกนะครับ ดูเพชรพี่ดิ โอ้โห เจ็บใจจริงๆ เหลือแค่ยี่สิบสี่เพชร โอเคครับ ในเมื่อเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ พี่ก็จะไม่พูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ เกี่ยวอะไรวะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับ Free Fire วะ
Nope.
เออ มาทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยมาพูดเรื่องฟรีๆกันดีกว่านะครับผม น้องๆครับ น้องๆรู้จักเจ้าบัตรนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับผม มันคือบัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับ และวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำวิธีการกดรับบัตรนี้นะครับ ฟรีๆอาทิตย์ละหนึ่งใบ เออ คือจริงๆเนี่ยพี่ก็ทำคลิปประเภทนี้นะครับมาหลายรอบแล้วนะครับผม แต่ว่ารอบนี้จะพิเศษตรงที่พี่จะทำคลิปให้มันสั้นลงแล้วก็ละเอียดนะครับผม ละเอียดขนาดไหนแล้วพี่สต็อป ละเอียดขนาดที่น้องๆรู้ได้เลยว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่พี่เล่นเกม Free Fire มานานๆนะ พี่ก็จะแนะนำวิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการหาบัตรสร้างห้องกันนะครับผม และวิธีนี้ฮิตมากๆนะครับ
Okay.
ถึงทุกวันนี้ยังฮิตอยู่เลย มาดูกันเลยว่าเขาทำกันยังไงอย่างแรกนะครับ จะบอกก่อนเลยนะว่าใครที่ดูคลิปนี้นะ ควรจะมีแคนนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยจะต้องมีแคนเลยแหละ ต้องมีนะครับ
Okay.
เน้นย้ำว่าต้องมี เออ ทีนี้กดเข้าไปที่ option ของแคนเลย กดเข้าไป ปิ้งปอง เออ ขึ้นมาแล้วนะครับผม กดเข้าไปที่ทัวร์นาเมนต์ เห็นไหมครับว่ามันจะมีกล่อง สี่ กล่องเรียงกันอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละกล่องคะแนนจะไม่เท่ากันนะครับ และกล่องที่เราเนี่ยจะได้บัตรก็คือกล่อง หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนั่นเอง เห็นไหมครับว่าจะเขียนว่ารางวัลไอเทมสำหรับทุกคนนะครับ มันมีวงเล็บ แล้วมันก็เขียนว่าการ์ดสร้างห้องนะครับ นี่ก็คือบัตรสร้างห้องที่เราตามหานั่นเองนะครับ
Okay.
และเงื่อนไขก็คือเก็บให้ครบ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ เป็นแท็กทัวร์นาเมนต์แคน แต่ว่าพี่อยากจะบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าแท็กทัวร์นาเมนต์แคนเนี่ยสามารถร่วมเล่นได้เฉพาะวันศุกร์วันเดียวเท่านั้นนะครับ น้องๆ น้องๆที่คอมเมนต์มาถามพี่ว่าเออพี่ทำไมผมเล่นแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย กดแลกของอย่างนี้ได้นะครับผม ที่น้องเล่นกันแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าน้องไม่ได้เล่นในวันศุกร์นะครับอาจจะเล่นที่วันอื่นนะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขมันเลยไม่ตรงนะครับคะแนนมันก็เลยไม่นับเนาะน้องๆไม่ต้องงงนะครับว่าเออทำไมเล่นแล้วมันไม่ขึ้นพี่ก็เพิ่งจะมาแลกคะแนนนะครับเมื่อวานนี้พี่ก็เก็บคะแนนไปได้โอ้โหเยอะพอสมควรนะครับเกือบสามร้อยอ่ะทุกคนแต่สกอร์รวมของแคนพี่เนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ โอเคน้องๆทีนี้พอคะแนนถึงใช่ไหมพี่ก็จะบอกแบบนี้นะครับ ของที่เราจะได้รับเนี่ยเราจะกดยังไงถึงมันจะได้รับเห็นตรงนี้ไหมครับเขียนตรงนี้เลยเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่าได้รับแล้ว ตรงนี้คือพี่อ่ะกดรับไปแล้วแต่จริงๆพี่ไม่ได้กดหรอกที่ปรึกษาพี่กดนะครับจะต้องให้หัวแคนหรือที่ปรึกษากดเท่านั้นนะครับ
Okay.
บางคนก็ถามนะว่าเฮ้ยพี่เนี่ยก็เที่ยงคืนแล้วนะแบบที่พี่บอกเลยทำไมของมันยังไม่เข้าเพราะว่าหัวแคนหรือที่ปรึกษาของน้องเนี่ยยังไม่ได้กดรับนะครับผมต้องให้เขากดรับกันซะก่อนของขวัญถึงจะเข้านะครับผมไม่งั้นมันก็ไม่เข้าเนาะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับเวลามันเข้าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาที่นี่เลยนี่กดเข้าไปเห็นไหมครับ มันจะเป็นรางวัลแคนทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วมันก็จะให้มาหน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งชวนนะจ๊ะทำคลิปอยู่มามามาต่อต่อต่อนะครับผมโอเคทุกคนพอมันเข้ามาอย่างนี้ใช่ปะเราก็สามารถกดรับได้เลยเนี่ยกดไปเลยนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ฟืบเห็นไหมให้มาสี่อย่างเลยนะครับโอ้โหสุดยอดผมชอบที่สุดนะนาฬิกาเบนเทนสามวันนะครับบุฟเฟ่นาฬิกาเบนเทนอันนี้โคตรดีครับผมเอาไปลง rank เนี่ยสบายเลย โอเคครับเพื่อนๆแล้วทีนี้
Okay.
บัตรเนี่ยมันจะมาอยู่ที่นี่นะครับ custom นะ แบบสร้างห้องเล่นเองนะครับเห็นปะผมมีจำนวนสิบสามใบนะครับเราสามารถเก็บได้แค่อาทิตย์ละหนึ่งใบเท่านั้นนะซึ่งเจ้าบัตรนี้นะครับผมเนี่ยจะเห็นเอามาขายในร้านค้ากิจกรรมซะส่วนใหญ่นะครับโดยปกติทั่วไปแล้วไม่มีขายนะครับแล้วราคามันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรเลยนะครับผมเฉพาะกิจกรรมนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมไม่ขายนะครับผมสามารถเก็บได้ทางแคนเท่านั้นนะเป็นวิธีเดียวนะครับที่สามารถเก็บได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีแคนนะครับพี่แนะนำให้หาแคนสิงเลยนะครับผมด่วนๆนะแต่ว่าแคนพี่นี่รับอยู่มั้งเหลือสองที่นะครับแต่ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแคนนะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเราก็ test เข้ามานะครับผมเดี๋ยวพี่ test เองเลยโอเคป่ะทุกคนไปต่อต่อต่อกลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมทีนี้นะครับมันก็จะมีคำถามว่าพี่จะเก็บยังไงให้มันครบ
Okay.
หนึ่งพันแปดร้อย ล่ะในเมื่อแคนผมเนี่ยคนมันไม่ on บางคนก็ออฟไลน์ไปเลยนะไม่มาอีกเลยไม่กลับมาอีกเลยนะครับบางคนก็แคนคนน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ทำได้เพราะว่าแคนพี่คนเยอะอันนี้มีส่วนไหมมีนะครับผมผมเลยแนะนำให้น้องๆเนี่ยไปหาแคนที่มันใหญ่นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นหัวแคนเนี่ยพี่จะแนะนำนะครับไปหาเพื่อนมาสัก สี่ห้า คนนะครับเมื่อก่อนเนี่ย สี่ห้า คนมันอาจจะไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ สี่ห้า คนก็สามารถปั๊มให้มันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพี่กับแฟนพี่เล่นเนี่ยเก็บสองคนนะเกือบหกร้อยนะครับผม เกือบหกร้อยนะครับเพราะว่าพี่คนเดียวก็สองร้อยหกสิบนะครับที่เหลือแฟนพี่ทั้งนั้น <laughs> โอเคครับน้องๆ เออ พี่ก็จะแนะนำเทคนิคนะครับ การเก็บนะ เห็นโหมด เห็นโหมดใช่ไหมฮะ เอ้ย แล้วพี่จะกดทีมทำไมวะ เออ พี่ก็จะให้ดูโหมดด้วย เออ ขออภัยนะ กดผิดนะครับผม ทางซ้ายเราเนี่ย พี่จะไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับ ทางซ้ายได้แก่แมตช์จัดอันดับนะครับ อันนี้ไม่ควรนะครับผม อย่างยิ่ง แล้วก็โหมดทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ไม่เล่นนะ มันได้น้อยนะครับผม ที่ผมแนะนำก็คือทางขวานะครับ เป็นโหมดจัดอันดับ สี่ สี่ แล้วก็ Battle สี่ สี่ ปกตินะครับ แล้วก็โหมดพิเศษทั้งหลายนะ ไอ้พวกกระชากแท็ก Zombie War คนเดือดอะไรเงี้ย เล่นไปเหอะ เพราะว่าทางขวาที่พี่แนะนำเนี่ย มันจะได้ทั้งหมด เก้า แท็กนะครับ ไม่ว่าน้องแพ้หรือชนะนะ เล่น สี่ คนได้ เก้า แท็กเองเหรอพี่ ไม่ใช่ครับผม เก้า แท็กต่อคนนะครับ ต่อคนเลย ถ้าเกิดว่าเราไป สี่ คนเราก็ได้รอบละ สามสิบหก แท็กนะครับผม เล่นแป๊บเดียวนะก็ สิบ รอบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาระเบิดยัดในโหมด สี่ สี่ นะครับ <laughs> แต่ว่าพี่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าพี่ก็เห็นดราม่าในกลุ่มนะว่า เออเฮ้ย ทุกวันศุกร์อะทำไมต้องเอาระเบิดมาปากันด้วย เออ ไม่อยากให้เล่นอย่างนี้ เกมมันไม่โอเค สังคมเกมมันไม่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดจัดอันดับแบบ
Okay.
สี่ต่อสี่ มันก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ แต่ว่าพี่ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ว่าการเอาระเบิดยัดตัวเองมันเป็นอะไรที่ไวนะ แต่ไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวมีคนมาด่าช่องพี่นะเว้ยว่าเออพี่เป็นคนสอนไม่ใช่นะครับ พี่จะบอกว่าแนะนำให้เล่นโหมดจัดอันดับ สี่ สี่ นะครับ เห็นไหมดู rank พี่สิทุกคนดู rank พี่ อ้าวมันทำไมมันออกมาหน้านี้ นี่นี่นี่ดู ตอนนี้ไม่มีดาวสักดาวนะครับ ถ้าแพ้อีกทีเดียวก็ร่วงนะ พี่พยายามที่จะขึ้น rank Diamond ให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้แต่มันไม่ขึ้นเลยนะ ใครเก่งๆเอามาแบกพี่หน่อยนะครับ เล่นโหมดนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราได้ rank นะครับ แล้วเราก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับ เออ แนะนำจัดอันดับแบบนี้ดีกว่านะครับ ไอ้ สี่ สี่ แบบเนี้ยที่เอาระเบิดไปยัดเนี่ยอย่าไปทำเลยนะครับ แต่จริงๆอะทำดีนะ เออ แต่อย่าไปบอกใครนะครับ ว่าพี่บอก โอเคป่ะทุกคน สัญญาแล้วนะครับ อย่าไปบอกใคร โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาสรุปกันเลยนะครับ แบบแผนนะ เดี๋ยวเรามาดูเป็น step step นะครับ อย่างแรกน้องๆควรจะหา clan ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มี clan แต่พี่แนะนำเป็น clan ใหญ่นิดนึงนะ ต้องเป็น clan ที่มีคนเยอะนิดนึง เลเวลอะไรก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยมันสามารถเก็บได้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นหัว clan นะครับ เราก็ต้องหาแนวร่วมนะครับ กองกำลังติดอาวุธนะครับ เออไม่ใช่นะครับผม เราต้องหาสมาชิก clan นะครับ ให้เยอะๆนะครับผม หรือว่าเปิดรับสมัครแบบ auto ก็ได้นะครับ และอย่างที่สองนะครับจะต้องเก็บคะแนนให้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับผมวิธีการเก็บอย่างง่ายมากนะครับ ที่แนะนำให้เล่นนะครับก็คือโหมดพิเศษนะครับ Battle แบบ สี่ เจอ สี่ นะครับ แบบโหมด rank หรือว่าโหมดปกติก็ได้นะครับของ สี่ Battle สี่ นะ ต้องเป็นโหมดพิเศษนะครับ เออ แล้วก็โหมดพวกกระชากแท็กอะไรเงี้ยเล่นไปเถอะ แต่ที่ไม่แนะนำเนี่ยเป็นโหมดจัดอันดับนะครับ กับโหมดทั่วไปอันนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลงไปปุ๊บตายเลยเนี่ยมันจะได้แค่สองแท็กนะครับ แต่ว่าโหมดพิเศษเนี่ยทุกโหมดเลยไม่ว่าจะชนะหรือแพ้จะได้ทั้งหมด
Okay.
เก้า แท็กนะครับผม step ที่สามนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเวลานะเพื่อนๆ step ที่สามเนี่ยเราสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ กิจกรรมทัวร์นาเมนต์แคนเนี่ยก็คือวันศุกร์วันเดียวเท่านั้นนะครับ มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเก็บ หนึ่งพันแปดร้อย แต้มนะครับ แล้วของเนี่ย จะต้องให้หัวแคนหรือที่ปรึกษากดรับเท่านั้นนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนเป็นสมาชิกเนี่ยก็ต้องรอให้หัวแคนหรือที่ปรึกษากดรับของรางวัลซะก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคะแนนครบนะ ของรางวัลก็จะเข้าทางจดหมายนะครับผม เข้าทางจดหมายเท่านั้น ตอนเที่ยงคืนของวันเสาร์นะครับผม ส่วนวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่เราสามารถเก็บคะแนน ให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ เออ เอาให้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนแค่นี้นะครับผม สามวิธีนี้คุณก็จะได้ไปเลย บัตรสร้างห้องนี่เองนะครับผม และนี่ก็เป็นตารางที่พี่สรุปมาให้น้องๆนะครับ ว่าแท็ก แต่ละโหมดเนี่ยได้เท่าไหร่บ้างประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาบัตรสร้างห้องมาใช้รายสัปดาห์แบบฟรีๆนะครับผมได้มากสุดสัปดาห์ละหนึ่งใบเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ย Stop ก็ต้องไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนะครับผมแต่ก่อนไปนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ Stop ได้กลับมาทำเพจอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เพจผมเนี่ยมันไม่มีคนกดไลค์นะครับผมผมเลยปิดไปสักระยะหนึ่งนะฮะจริงๆก็ไม่เชิงว่าปิดนะ แต่ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเคลื่อนไหวแล้วนะเพื่อนๆ นี่ก็คือเพจของ Stop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งด้วยนะสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ มีอะไรสงสัยอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า